สวัสดีนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Curtain Panel Pattern Based ที่มีจุดควบคุมที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงพื้นฐานการสร้างไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทดลองดูว่าถ้าเกิดเรามีจุดควบคุม ที่มันมากขึ้น มันจะทำอย่างไรนะครับ ที่ก่อนก่อนที่เราจะสร้างเราคงต้องเริ่มต้นด้วยการ sketch ไอเดียเบื้องต้นก่อนนะครับ ผมจะลองดูรูปอันนี้แล้วกัน เริ่มต้นผมต้องการ panel อันหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะแบ่งเป็น สี่ส่วนแบบนี้นะครับ โดยที่ด้านหนึ่งจะกำหนดให้มันเป็นวัสดุที่เป็นกระจก ที่เหลือจะเป็น cladding นะครับนี้ในในลักษณะที่เราทำไอเดียเบื้องต้นเนี่ย ผมอาจจะเริ่มต้นด้วยการสร้างโมเดลที่มันไม่มีความหนาอะไรนะครับ เพื่อให้ง่ายหน่อย ก็คือสร้างเป็นแผ่นแบนๆ เราต้องการดูเหมือน facade design ธรรมดา นะครับ แต่จุดที่เราจะทำเพิ่มเติมก็คือเราต้องการกำหนดจุดกลางตรงนี้นะครับ ให้มันสามารถจะกำหนด position ในแกน x และแกน y ได้ เพื่อให้มันขยับไปอาจจะเบี้ยวไปทางซ้ายเบี้ยวไปทางขวาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องการให้มันมี variation ตรงนั้น อีกอันนึงก็คือเราต้องการให้จุดกลางเนี่ยมันสามารถจะกำหนดความสูง เพื่อให้มันเกิดลักษณะที่เป็น cladding ที่มันมีมิติ มากขึ้นได้อีกอันนะครับ อันนี้คือโจทย์เริ่มต้นนะครับ เอาล่ะ มาดูวิธีการ ในหลักการก็คือเราก็ใช้ family template ตัวเดิมนะครับ เราจะ new นะครับที่ family แล้วก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละคือ curtain pattern curtain panel pattern base นะครับ ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ open เข้ามานะฮะ เราก็จะใช้ฟอร์มสี่เหลี่ยมธรรมดาก่อน ถ้าสังเกตว่าด้านไหนเป็นด้านบนด้านล่างให้ดูที่ที่ cube ตัวนี้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราอยู่ที่ top เนี่ยก็หมายว่าอันนี้คือด้านล่าง นี่คือด้านบนนะครับ อันนี้ด้านซ้าย อันนี้ด้านขวาประมาณนี้ สิ่งที่เราต้องการทำนะครับ ก็คือว่า เราต้องการควบคุมจุด ที่อยู่ ที่อยู่ตรงกลางที่เราจะใช้เป็นเป็นจุดแบ่งของ panel นะครับ เริ่มต้นเลยเราก็ใช้ point เนี่ยแหละครับนะครับ เอา point มาวางนะครับ ผมจะเอา point มาวางที่นี่ หนึ่ง ตัว point มาวางที่นี่ หนึ่ง ตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยหลักการคือเราต้องการหาจุดตรงกลางใช่ไหมครับ เราก็จะเลือกจุดตัวนี้กับเลือกจุดตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมเส้นโดยใช้อันนี้นะครับ spline through point นะครับ เราจะได้เส้นนะครับ ทีนี้พอเราได้เส้นอันนี้เสร็จนะครับ เราได้เส้นแล้ว นะครับ เราต้องการให้ตัวจุดเนี่ยมันขยับขึ้นลง เพื่อเราจะกำหนดค่าในแกน y นะครับ ถ้าเรามองว่าแกน y คือแกนนี้นะครับ แกน x คือแกนแกนด้านด้านนี้ ในแกน y เราต้องการขยับได้นะครับมันวิธีการง่ายสุดก็คือเราใส่ค่าตัวแปรลงไป ในที่นี้ก็คือถ้าเราคลิกดูที่ point นี้นะครับ นะครับ เราเราจะเห็นว่าค่าตัวนี้มันมีค่าที่เราเรียกว่า normalize นะครับ ตัว normalize เนี่ยมันจะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับ ถ้าเราสังเกตดูตัว normalize parameter ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็น ศูนย์จุดห้า ผมจะลองเปลี่ยนให้ดูเป็นไอเดีย สมมติผมใส่ ศูนย์จุดสอง จะสังเกตเห็นว่าจุดเหล่านี้มันก็ขยับตัวนะครับ มันจะปรับมาที่จุดห้าเหมือนเดิม อันนี้เราเรียกว่าการใช้ normalize โดยโดยการปกติที่เราแบ่งที่เราเรียกว่า normalize curve เนี่ยนะครับ มันจะแบ่งความยาวจากจุดถึงจุดเนี่ย ก็มีระยะแบ่งค่าเป็น หนึ่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดห้า ก็อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เราเรียกว่า normalize curve นะครับ แต่ถ้าเรามาดู measurement type เข้ามาดูเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมีหลายอันนะครับ default ของ normalize curve อันนี้คือตัวที่เราใช้บ่อยๆนะครับ มันจะแบ่งระยะเท่าๆกันบนเส้นตรงหรือเส้นโค้งปกติ แต่ในกรณีที่มันเป็นพวก spline surface อะไรพวกนี้เราอาจจะเลี่ยงไปใช้อีกตัวคือ non normalized curve นะครับ ซึ่งอันนี้จะใช้สำหรับกรณีที่มันไปเจอพวก spline นะครับ อีกกรณีคือ segment length อันนี้คือใช้ค่าจริงเลยนะครับ แทนที่จะเป็นศูนย์กับหนึ่ง ตอนนี้เราใส่ค่าลงไปเลยว่า เช่นกรณีเราเขียนโมเดลไประยะเป็นมิลลิเมตร เราอยากใส่ หนึ่ง เมตร แล้วก็ใส่ หนึ่งพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือ segment length ส่วน normalize segment length อันนี้ก็เหมือนจริงๆ ผลที่ได้มันจะคล้ายๆกับ normalize curve parameter นะครับ คือมี ศูนย์ถึงหนึ่ง เหมือนกัน ตัวสุดท้ายคือ chord length chord length ในที่นี้ก็คือสมมติกรณีที่เรามีเส้นโยงเป็น curve นะครับ วิธีการก็คือแบ่งความยาวคอร์ดออกมาแล้วแล้วไปแบ่งระยะที่ที่แนวแนวเส้นคอร์ดอันนั้นนะครับ ผมจะใช้ normalize curve parameter เหมือนปกติก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการให้สองข้างเนี่ยมันปรับไปพร้อมกัน ง่ายสุดก็คือเอา parameter มาคุมใช่ไหมครับ วิธีการง่ายๆก็คือเราไปที่จุดอันนี้ผมเลือกจุดนี้อยู่นะครับ แล้วเราก็ไปคลิกที่ก้อนสี่เหลี่ยมข้างหลังเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ผูกมันไปกับพารามิเตอร์เนี่ยทีนี้พารามิเตอร์เริ่มต้นเรายังไม่ได้ทำใช่ไหมครับ เราก็จะสร้างใหม่ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อมันเป็น y position แล้วกัน สมมตินะครับให้เป็น y position ถ้าเราปล่อยเป็น type parameter ระนาบนี้ก็จะเวลาเราปรับทีไรก็จะปรับทุกชิ้น ผมจะปล่อยเป็น type parameter ไปก่อนนะครับ แล้วก็โอเค ตอนนี้เรามี y position แล้วนะครับ ถัดมาเราจะแก้ไขตัวนี้ให้เป็นค่า y position เหมือนกันนะครับ y position นะครับ โอเค เสร็จแล้วลองปรับค่าดูนะครับ ลองปรับค่าดู พอเราเริ่มต้นเราไปที่ family type นะครับ จะเห็นว่ามี y position ที่เราเพิ่งสร้างกันไป ผมจะลองเปลี่ยนเป็น จุดสองห้า ดูนะครับ apply สิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่าเอาทำไมเส้นมันกลับข้าง มันเป็นเพราะตอนที่เขาสร้างตัว curve เนี่ยนะครับ มันมี begin กับ end ไม่ตรงกันนะครับ อันนี้อาจจะเป็น อันนี้อาจจะเป็น begin อันนี้อาจจะเป็น end ในขณะเดียวกันอันนี้อันนี้เป็น begin อันนี้เป็น end นะครับ มันก็เลยทำให้เวลานั้นมันดูเหมือนสไลด์กลับข้าง เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร แล้วก็โอเคไปก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราคลิกที่จุดนี้อย่างเดิม จุดนี้จะสังเกตเห็นว่าระยะ start เนี่ยมันเป็น beginning ในที่นี้ก็เกิดจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นก่อน จุดนี้เป็นจุดจบ ตรงนี้ก็เรียกว่า beginning เราก็เพียงแค่แค่กลับค่าตรงนี้ให้มันกลายเป็น end end นะครับ คราวนี้เวลาเป็น end เสร็จนะครับ ตอนนี้ค่าสองข้างจะเท่ากันแล้วนะครับผมลองปรับค่านี้ดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น default ตัวนี้เนื่องจากมันเอาค่าของอีกข้างมาใช้ ผมจะลองปรับเป็นจุดห้าดู apply จะเห็นว่าตอนนี้มันขยับพร้อมกันแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถจะควบคุมระยะในแกน y ด้านนี้ได้แล้ว ถัดมาคือแกน x นะครับ แกน x ตัวนี้เราจะขยับจุดนี้ได้ยังไง ง่ายสุดก็คือผมเอาจุดไปวางบนเส้นนี้เลยนะครับ เราก็เอา point มาแล้วก็วางบนเส้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว point นี้เหมือนกัน ถ้าเราคลิกดูจะสังเกตเห็นว่ามันมีค่า normalize curve เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมลองปรับดูเป็นจุดสองห้าครับ apply จะสังเกตเห็นว่าขยับซ้ายขวาได้นะครับ เอาล่ะ วิธีง่ายๆก็คือผูก parameter เหมือนกันนะครับ ผมก็คลิกที่ก้อนสามเหลี่ยมข้างหลังนะครับ associate parameter ตรงนี้แล้วผมก็สร้างตัว parameter ใหม่นะครับ ตั้งชื่อเป็น x position แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็โอเคอีกที ตอนนี้จะเห็นว่าผมมีตัวแปรนะครับ ถ้าเราขยับเข้าไปดูใน type นะครับ family type นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนค่า x position เป็นจุดเจ็ดนะครับ apply ดู จะสังเกตเห็นขยับไปมานะครับ ทีนี้เวลาที่เราทำงานบนกรณีที่เป็นลักษณะที่มันเป็น panel แบบนี้ เราอยากจะดูว่าจุดเหล่านี้มันเขียนถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็เหมือนเดิมที่เราเรียกว่า flexing ใช่ไหมครับ เราจะลองคลิกที่จุด adaptive แล้วลองขยับมันดู ถ้าสังเกตดูนะครับ ถ้าไอ้จุดเหล่านี้มันวิ่งไปตามการเคลื่อนที่ของ adaptive point เหล่านี้ ก็แสดงว่าเรามาถูกทาง แต่มีบางกรณีที่เราขยับเส้นนั้นเนี่ยครับ แล้วจุดเส้นเหล่านี้มันไม่ได้ขยับตาม อันนี้เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ที่เราวางจุดเหล่านั้นนะไม่ snap ลงไปบนเส้นเหล่านั้นก็เป็นไปได้นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้จุดที่ต้องการ นี่ถัดไปเราอยากจะให้จุดตรงกลางอันนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนนี้กลับไปที่ ศูนย์จุดห้า ก่อน เอาไว้ตรงกลางเลยนะครับ กรณีนี้เราต้องการให้จุดเนี้ยมัน มีจุดอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่สูงขึ้นไป นะครับ แล้วเรา control ความสูงตัวนี้ได้นะครับ วิธีการจะทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือ เราก็จะใช้จุดนี้ก่อนเป็นฐานก่อนนะครับ วิธีการคือเราจะ set work plane ก่อน ถ้าเรามาเลื่อนเมาส์มาที่จุด โดยปกติถ้าเราพอจำได้ตอนที่เราทำ curtain panel ในคลิปที่แล้วเนี่ย เวลาเราเลื่อนเมาส์มาที่จุด ระนาบการทำงานมาตั้งฉากกับเส้น reference line ที่เราเห็นนะครับ นี้วิธีการของตอนนี้ก็คือเขาเลื่อนเมาส์มาแต่ผมจะกดแท็บเพื่อหา ระนาบอื่น ในที่นี้ผมต้องการระนาบที่อยู่ในแนวแกน Z นะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ ตอนนี้เรามีระนาบการทำงานอยู่ที่นี่ เสร็จแล้วเราต้องการเขียนจุดอีกจุดหนึ่ง ที่มันวางอยู่ตรงแนวนี้แหละนะครับ ใน point เนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอันหนึ่งใน point ถ้าเราเลือกที่ point ดูนะครับ สังเกตดูมันจะมีข้อมูลที่น่าสนใจ ก็คือตัวที่เรียกว่า offset นะครับ เราจะลองคลิกที่จุดนี้ก่อนนะครับ ผมเอา สร้างจุดใหม่จุดนึงในแนวจุดเดิมนะครับ คลิกลงไป มันอาจจะมีคำเตือนนิดหน่อยว่าเราสร้างจุด สอง จุดซ้อนกันนี่เรื่องเรื่องปกตินะครับ มันจะเตือนไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่ามันอาจจะบอกว่าการที่เอาจุดมาซ้อนกันมันอาจจะทำให้รูปทรงที่อาจจะ create ภายใต้จุด control เหล่านั้นเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ ผมก็จะเลือกจุดนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเลือกจุดนี้สังเกตดูที่ property นะครับ มันจะมีรายการที่ชื่อว่า offset เนื่องจากว่าจุดนี้มันเป็นจุดซึ่ง base อยู่บนระนาบของจุดก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราจะลองเปลี่ยนดู เช่นค่า offset นะครับ สมมติว่าผมใส่เป็น สองร้อย นะครับ สังเกตว่าจุดนี้มันจะสูงขึ้นนะครับ ผมจะลองใส่เลขให้มากจะได้พอเห็น ไอเดียนะครับ นี่คือจุดที่สูงขึ้น เช่นเดิมนะครับ เราลองปรับดู สังเกตดูไหมฮะ จุดเหล่านี้มันก็จะขยับตัวอยู่ในแกนแนวแกน Z เท่าระยะที่เรากำหนดค่า offset ไว้นะครับ กรณีแบบนี้เราใช้บ่อยมากนะครับ ในการที่ใช้จุด control พวกนี้เพื่อจะ base อยู่บนตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขยับตัวเนี่ย เราจะใช้จุดนี้แหละครับ เป็นยอดของตัว โครงสร้างที่เราจะทำนี้วิธีการก็คือเนื่องจากเราต้องการเส้น reference ตรงนี้นะครับ เพื่อใช้เป็น ไกด์ในการสร้าง ตัวระนาบนะครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการใช้ spline through point เหมือนเดิมนะครับ ผมเลือก point นี้กด control คลิกนี่ แล้วก็สร้างเส้น นะครับทำนี้จนครบนะครับทำนี้จนครบ ผมก็เลือกเลือกใหม่นะครับ จุดนี้ control คลิก spline through point นะครับ คลิกจุดนี้กับจุดนี้ control นะครับ แล้วก็เลือก spline to point เหมือนเดิม นี่อีกทีหนึ่ง control spline to point นะครับ เอาละผมได้จุดครบแล้วนะครับ ทีนี้ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าผมจะลองปรับค่าดูนิดหน่อย เช่นกรณีอันนี้ เรามีค่า offset อยู่ที่ ห้าร้อย แต่ผมต้องการเอาค่านี้ไปปรับอยู่ใน type parameter นะครับ เราก็เลยผูกตัวแปรนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อไปว่าเป็นอตอนนี้ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น panel height แล้วกัน สมมตินะครับ panel height แล้วก็ผมปล่อยเป็น type ไปก่อนนะครับ โอเค โอเค ทีนึงทีนี้ถ้าเรามาสังเกตดูที่ property ตอนนี้เรามีครบแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ grouping อ่ะอาจจะไม่ค่อยตรง เช่นสังเกตดูเรามี dimension อยู่ที่ panel height เรามี other อยู่ที่ y position กับ x position อยู่ที่ other เพื่อให้ง่ายผมจะจับมาอยู่ใกล้ๆกัน ผมจะจับไปใส่ใน dimension เหมือนกันนะครับ วิธีง่ายก็คือคลิกที่ parameter นะครับ edit นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก group เนี่ยให้ไปอยู่ใน dimension เหมือนกัน จริงวัตถุประสงค์เพื่อจะจัดระเบียบ Data นั่นแหละนะครับ อันนี้เหมือนกันกลับเข้าไปอยู่ใน dimension เหมือนกันนะครับ โอเค นี้เพื่อให้เราจัดการง่าย นี่มันมากองอยู่ด้วยกัน เราทดลองได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าตัว x position เราไปอยู่ที่สักสมมติจุดสองห้าลองทดสอบดูนะครับเห็นว่ามันดึงทุกอันเห็นไหมฮะ ดึงทุกอันนะครับ ถัดมาเราจะลองขยับเส้นความสูงตัวนี้ดู panel height เราลองปรับเป็นสัก สองร้อยห้าสิบ ดู เห็นไหมฮะ เราสามารถจะ adjust ได้แล้วปรับ y position ดูอีกหน่อยจุดเจ็ดห้าโอเค เราจะสังเกตเห็นแล้วทุกอย่างมันขยับตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะสร้างเส้นไกด์ในการขึ้นรูปทรงนะครับ ผมจะลองปรับตัวนี้ให้มาอยู่ที่จุดห้าซะก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการนะครับ บางทีการที่มันมาอยู่ตรงกลางเนี่ย มันอาจจะทำให้การปรับแต่งของเราสะดวกขึ้นครับ ส่วนความสูงเนี่ยเพื่อไม่ให้มันไปตี เราอาจจะใส่ตัวเลขให้มันเยอะไว้ก่อน พอที่เราจะมีระยะในการ apply data ได้ง่ายนะครับ เอาละตอนนี้เรามีไกด์แล้วนะฮะเรียบร้อยละขั้นตอนถัดไปคือเราจะสร้าง reference line โดยปกติเวลาเราสร้าง spline to point to เอ่อ to point เนี่ยนะครับ เวลาเราคลิกมันเราจะสังเกตเห็นว่ามันมันยังไม่ได้เป็น reference line นะครับ ถ้าเรามาดูที่ property มันจะมี check box อยู่ตรงรายการที่เขียนว่า is reference line นะครับ ให้เราติ๊กลงไปนะครับ ในที่นี้ผมต้องการ สี่ เส้นนี้เลยนั้นผมจะ control คลิกเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็น reference line เอาละได้แล้ว ทีนี้ทำไมต้องเปลี่ยน เหตุที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราต้องการให้เวลาเราสร้างเราจะสร้างทีละชิ้นนะครับ สามเหลี่ยมแต่ละชิ้นนะครับเป็นสามเหลี่ยมทั้งหมด สี่ อัน แล้วอันนึงเนี่ยเราจะ assign ให้เป็นกระจก อันนึง assign เป็นวัสดุทึบตัด เอาละเราลองมาดูนะครับ วิธีการก็คือผมก็จะเลือกชิ้นนี้ control click control click นะครับ ตอนนี้เราได้ สาม อัน แล้วก็ create form นะครับ เนื่องจากตอนนี้เราเป็น prelim design เราทำเป็นระนาบแบนธรรมดาก่อน เพราะเราต้องการเพียงแค่ทำ mass study ง่ายๆนะครับ เหมือนเดิมคลิกนะครับ เราก็ทำจนครบ พอทำครบเสร็จเราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเพื่อความแน่ใจผมจะลองแก้ไขตัวเลขนิดหน่อย สมมติว่า y x position ผมเป็นจุดเจ็ดห้า ลอง test ดูว่ามันขยับไหม โอเค จะเห็นว่ามันขยับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราจะ assign วัสดุนะครับโดยที่สมมติว่าผมต้องการให้ panel ด้านซ้ายชิ้นนี้นะครับ มันเป็นกระจก panel ที่เหลือเป็น material อื่นนะครับ ในกรณีที่เราต้องการปรับเปลี่ยน material ได้ด้วยเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นการสร้าง parameter เหมือนเดิมแหละนะครับ เราจะลองทำวิธีนี้ดูนะครับ เราก็เลือกให้ได้ตัว surface นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วพอเราเลือกได้ surface เราจะเห็นว่ามีรายการชื่อว่า material เราก็จะผูกมันไปกับตัว parameter เหมือนกันนะครับ เราก็คลิกตรง associate นะครับ parameter เหมือนเดิมนะครับก้อนสี่เหลี่ยม แล้วผมก็สร้าง parameter ใหม่ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น panel นะครับ glass แล้วกัน สมมติอย่างนี้นะครับ แล้วก็โอเคนะฮะ โอเคทีหนึ่ง ที่เหลือผมจะทำเป็น panel cladding แล้วกันนะครับ ผมก็เลือก surface นี้ จริงๆ จะเลือกพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ control click นะครับไม่แน่ใจว่าเราได้นี่อาจจะต้องแท็บนิดหน่อย โอเค แล้วเราก็เปลี่ยน material เหมือนเดิมนะครับ ผูกตัวแปรตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ panel cladding แล้วกัน โอเค โอเคทีหนึ่ง ตอนนี้เราจะไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันผูกตัวแปรเฉยๆ สิ่งที่เราทำคือเราไปแก้ใน type property เหมือนเดิมนะครับ เราจะเริ่มต้นทำตัวที่เป็นกระจกนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปที่ family type เหมือนเดิมนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตรง material and finish เนี่ยมันมีรายการ panel cladding กับ panel glass เกิดขึ้นแล้ว เราไปที่ glass ก่อนแล้วกันนะครับ คลิกที่หลังรายการ glass นะครับ มาที่ material editor นะครับ material browser นะครับ แล้วก็เลือก glass โอเคนะครับทีนี้เพื่อให้มันสอดคล้องกับที่ต้องการ ผมจะเช็ค appearance นิดหน่อย ตอนนี้มันจะเป็นสีเทานะครับ ผมอยากให้เปลี่ยนเป็นสีที่มันดูเป็นกระจกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ให้มันมี transparency นะฮะ graphics ผมก็ใช้เป็น use appearance เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็โอเค ผมจะลอง apply ดูก่อน สังเกตดูตรงนี้มันจะเปลี่ยนนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็น hidden line นะครับ มันยังไม่มีเฉด เดี๋ยวค่อยปรับเรื่องเฉดอีกที ถัดมาที่ panel cladding ผมจะเอาพวกอลูมิเนียมมาใส่ สมมุตินะครับ เราก็เลือกอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีใน material นี้ไหม ถ้าเราไล่ดูว่ามีอะไรให้ใช้ได้บ้าง นี่เป็น material ผมจะลอง material ที่เป็นสีดูว่าเป็นยังไงนะครับ มีอะไรให้ใช้ได้บ้าง ผมใช้อลูมิเนียมธรรมดาก่อนแล้วนะครับ ผมจะโหลดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ use render appearance เหมือนกันนะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็ apply นะครับ ทีนี้เราอาจจะยังไม่เห็นอะไร ผมจะลองเปลี่ยนตรงนี้เป็นเฉด เราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นสี เนื่องจากอลูมิเนียมมันเป็นสีขาวอยู่นะ ตอนนี้อาจจะไม่เห็นผลอะไรนะครับ แล้วด้านนี้ก็เป็นกระจกใสนิดหน่อยนะครับ เอาละนี่ผมจะได้ panel ละ ในกรณีของ panel นี้ผมสามารถที่จะ control ละนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะลองปรับ panel height ไปเหลือสัก สองร้อย นะครับ x position ไปอยู่ที่จุดสองห้านะครับ y position มาอยู่ที่สักจุดสองยกตัวอย่างแล้วครับ apply ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้ panel ซึ่งมี variation ไปนะครับ เอาล่ะ เราทดลองดูนะครับ เราจะโหลด panel ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้แหละ ก่อนอื่นก็คือเราก็ต้องมีตัว mass มารองรับใช่ไหมครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมสร้าง mass ใน conceptual mass ขึ้นมาง่ายๆนะครับ ในกรณีของคลิปนี้เนี่ยผมจะลองทดลองอีกลักษณะหนึ่ง คือเราจะใช้เป็น model in place ธรรมดานะครับ แล้วก็ไป assign ที่นั่น ลองดูนะครับ ผมก็จริงๆผมทำโมเดลไว้แล้วแหละ เดี๋ยวเราขอเปิดมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดล basic ธรรมดานะครับ ถ้าดูใน ทรี ดี นะครับ ผมทำโมเดลง่ายๆ แล้วก็ด้านนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอา mass ที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ มาทำ panel กันนะครับ ในที่นี้เราก็จะไปที่ massing and site นิดหน่อย แล้วผมเปิด show mass ตอนนี้เป็น mass ที่อยู่ซ้อนอยู่กับโมเดลนะครับ เราก็จะทำการ edit ตอนนี้มันเป็นมันเป็นผมแบ่ง device ไปแล้ว ผมเลือก edit play in place นะครับ ตอนนี้จริงๆอ่ะผมสามารถจะคลิกที่นี่ แล้วผมเปลี่ยน pattern ของส่วนนี้ได้นะครับ เอาล่ะ เรากลับไปที่ตัว family ที่เราทำนะครับ ผมจะโหลดใส่โปรเจกต์ที่เราเปิดขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับ โหลดเข้าไป โอเค โหลดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูใน ทรี ดี ของอันนี้ นะครับ ถ้าผมคลิกดูที่ ตัว device grid ตัวนี้ เราจะสังเกตเห็นที่ property เหมือนเดิมนะครับ มันมีคำว่า pattern เนื่องจากผมใช้ curtain panel pattern ที่เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา ถ้าเรา browse ดูตรงนี้ เราก็จะเห็นว่ามีรายการอยู่ที่ rectangle แล้วก็มีตัว family ซึ่งเพิ่นมันจะเป็น family หนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็คลิกลงไป มันจะถูก apply ลงไปบน surface เห็นไหมฮะ เราจะได้ลักษณะที่เป็น surface แบบนี้ นะครับ เราจะลองแก้ไขดูนิดหน่อยนะฮะ เนื่องจากตอนนี้ผมใช้ parameter ทั้งหมดเป็น type parameter เราลองแท็บดูนะครับ ผมแท็บดูตรงนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนดูตรงนี้นิดหน่อยนะครับ edit type นะครับ แล้วเราก็ไปดูตรงนี้ ผมจะลองเปลี่ยน panel ตรงนี้ให้มันแบนลงไปอีกนิดนึง สมมติว่าผมใส่สักร้อยหนึ่งนะครับ y position ผมจะใส่ไปอยู่ที่จุดแปดก็ไว้ข้างบนเลย ให้มันตรงกันข้ามกันเลยนะครับ apply เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าหน้าตาของ facade ที่เราทำเนี่ย มันก็จะเริ่มมี รูปแบบซึ่งอาจจะแปลกแยกออกไปนะครับ แต่กรณีที่เราทำเนี่ย มันเป็น type parameter มันจะเหมือนกันไปหมดเลยนะครับ แต่ในดีไซน์ระยะหลังๆ เราจะเริ่มเห็นลักษณะที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง ลักษณะที่มันเป็น randomized panel มากขึ้น ในกรณีนี้เราทำยังไงในใน Revit นะครับ วิธีการก็คือผมจะกลับไปที่ ตัว family ที่เราทำนะครับ แล้วคลิกตัว family type ขึ้นมานะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้ parameter ทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นคือ panel height x position y position เนี่ยมันอยู่ใน type parameter มันเวลาที่ผมแก้ไขค่าใน type parameter เนี่ย มันจะแก้ทุกตัว ในหลักการตอนนี้ก็คือเราจะย้าย parameter พวกนี้ไปอยู่เป็น instance parameter แทน นะครับ วิธีการก็คือเลือก parameter ตัวนั้นนะครับ แล้วคลิกที่ edit แล้วเปลี่ยนชนิดของ parameter ให้กลายเป็น instance แทนนะครับ อันนี้เหมือนกันทำให้ครบนะครับ เปลี่ยนเป็น instance เวลาที่เราเปลี่ยนเป็น instance จะสังเกตดูนะครับ มันจะมีคำว่า default นะครับ เอาไว้ก่อน ก็หมายความว่าจริงๆ parameter พวกนี้ตั้งค่าพื้นฐานเป็นค่านี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปปรับทีหลังนะครับ แล้วก็โอเค นี่ผมจะเซฟอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ในชื่อ ผมจะลองเปลี่ยนชื่อไปเลยก็ได้นะครับ สมมติว่านี้เป็น panel type หนึ่งแล้วกัน สมมติง่ายๆ เซฟนะครับ เสร็จแล้วผมจะโหลดใส่โปรเจกต์ โอเค เราอาจจะยังไม่เห็นผลอะไรเพราะว่าผมโหลดในชื่อใหม่นะครับ ในชื่อใหม่ เราจะเอามาแทนที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิกที่ device panel ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก family หนึ่งเนี่ย ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัวที่เป็น panel type หนึ่งแทน มันจะเอาค่า default มาก่อนใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่ตอนนี้ผมทำเป็น instance parameter ถ้าเราดูแล้วหมายความว่าไง ถ้าผมลองคลิกตรงนี้นะครับ เลือกตัวเดียว parameter จะอยู่ที่นี่แทนนะครับ หมายความว่าหมายความว่าผมสามารถจะปรับตัวที่นี่อย่างเดียว เช่น กรณีนี้ผมต้องการให้ panel height ตรงนี้มัน อยู่ที่ สิบ เลย บางๆเลย apply ก็จะทำตัวเดียวนะครับ เห็นไหมทำตัวเดียว นะครับ ทำตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ ถัดมาผมจะปรับชิ้นที่สอง นะครับ ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้แล้วกัน แล้วผมจะปรับให้ ตัว x position มันเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า ยกตัวอย่าง สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ panel ตัวนี้มันก็เริ่มมีการปรับแต่งที่มี ความหลากหลายมากขึ้น ทีนี้ถ้าเราต้องมานั่งปรับแต่งทีละอัน หมายความว่าเราต้องนั่งเลือก ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมจะเลือกสุ่มเลือกนะครับ สมมติว่าผมเลือกชิ้นนี้ แล้วผม แถบมาเลือกชิ้นนี้ control click นะครับ เอาชิ้นนี้อีกสักชิ้นหนึ่งแถบ control click อันนี้อีกสักชิ้นหนึ่ง สมมติว่า สี่ อัน ผมอยากจะปรับ parameter มัน นะครับ เช่นอันนี้ไปอยู่ที่สัก สามร้อยห้าสิบ นะครับ y position ไปอยู่ที่จุดเจ็ด จะสังเกตดูนะครับ ผมเริ่มมีลักษณะของความเปลี่ยนแปลงของตัว facade นะครับ แต่แน่นอนกระบวนการที่เรามานั่งทำด้วย manual แบบนี้มันคง ไม่สะดวกเท่าไหร่นักนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราจำเป็นต้องใช้ Dynamo มาช่วยนะครับ นั้นจากกระบวนการตรงนี้พวกเราจะเริ่มเห็นว่าเราสามารถจะทำ facade ที่มีความสลับซับซ้อนจากจินตนาการของเราแปลเปลี่ยนให้มันกลายเป็นพารามิเตอร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากลายเป็น instance parameter หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถจะเขียน Dynamo เข้ามาควบคุมการเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆบน panel นี้ได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเห็นไอเดียนะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปทดลอง curtain pattern ที่ มีลักษณะอื่นนอกเหนือจากกรณีที่เป็นสี่เหลี่ยมมาดูว่าเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไร มันก็หลักการคล้ายกันนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ